ก็ขอกราบสวัสดีอีกครั้งนะครับนะท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ศิษยานุศิษย์หลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามวันนี้ผมรองบารมีหลวงพ่อทิมจะมาสรุปยอดนะครับนะงานกฐินสามัคคี วัดโฆสิตารามหรือวัดหลวงพ่อกวยนะครับนะบ้านแค นะครับนะคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่ผมจะทำให้สำหรับคนที่กดติดตามกดเข้ามาทั้งหมดแล้วกดแชร์และกดไลค์ด้วย นะครับนะผมจะแจกรูปถ่าย นะครับนะให้กับคนที่เป็นสมาชิกของผมที่กดติดตามช่อง YouTube ผมทั้งหมด5ใบ นะครับนะ เป็นอุ้มบาท รุ่นศิษย์มีครูตามรูปที่ผมบอกเลยเห็นไหมครับนี่ทั้งหมด5บาน5สิทธิ์ที่จะได้ แค่ทำตามกฎคือกดติดตามผมนะครับนะแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลย เอาเป็นของรัฐบาลแล้วกันวันที่16เดือน11 2565 3ตัวบนนะครับนะทายได้เลยคนละ1สิทธิ์ท่านใดทำตามกฎทุกอย่างและถูก นะครับนะผมจะแจกให้คนละ1สิทธิ์ทั้งหมด5ใบ นะครับนะ2ถ้าไม่มีใครทายถูกนะครับนะผมจะจัดกิจกรรมพิเศษและไลฟ์สดที่ ช่องแฟนเพจผมรองบารมีหลวงปู่ทิม FC ลองพิมพ์ใน Google ได้เลยเดี๋ยวจะมาเจอกัน แจกแบบเมื่อวานเลยนะครับที่ผมทำไว้นะครับนะวันนี้ก็ เข้าเรื่องเลยนะครับนะก็เป็นงานบุญนะครับนะสามัคคี ศิษยานุศิษย์มากันเยอะมากส่วนตัวผมเองผมไปต้องตี 3นะครับนะขับรถไปจากบ้านผมถึงวัดเนี่ยประมาณ3ชั่วโมงฝ่า นะครับนะเพราะผมอยู่สมุทรปราการ นะครับก็วิ่งขึ้นไปเลยนะครับนะเพื่อไปเอาขนมเพื่อไปแจกที่งานบุญกฐินนี้นะครับนะสามัคคี นะครับนะบรรยากาศโหผมบอกให้เลยว่าดีมากๆนะครับนะยามเช้าของที่ชัยนาทอำเภอสรรบุรี นะครับนะทุกคนหลั่งไหลกันมาที่วัดโคเชื่อผมไหมว่า 7 โมงเช้าเองนะครับนะคนมาเต็มลานรถเลย รถนี่เต็มเลยนะครับนะที่ผมไปตอนที่ผมไปยังไม่มีรถเท่าไหร่นะครับนะแต่ก็มีพี่ๆเพื่อนสมาชิกนอนค้าง มาเที่ยงคืนนะครับนะชมบรรยากาศตอนเช้าสูงผมบอกเลยว่า ศิษย์นุยาศิษย์หลวงพ่อกวยเยอะมากนะครับนะผมบอกให้เลยว่าหลายๆท่านอิ่มบุญนะครับนะเดี๋ยวผมจะมีภาพประกอบมาให้พี่เพื่อนได้ดู เป็นบางส่วนนะครับนะเพราะว่าต้องขออนุญาตเลยท่านใดที่ติดรูปอยู่ในนี้นะครับนะต้องขออนุญาตนะครับนะเพื่อเผยแผ่บารมีหลวงพ่อกวยสิ่งที่ผมทำวันนี้เพื่อเผยแผ่บารมีหลวงพ่อกวยเพื่อให้ทุกคนรู้จักว่างานกฐินสามัคคีเป็นยังไง นะครับนะบุญกฐินของหลวงพ่อกวยหรือวัดบ้านแค นะครับนะโปรดติดตามรับชมรับฟังนะครับนะเดี๋ยวจะมีที่ผมต้องพากให้ด้วยนะครับนะอันนี้เป็นคลิปดีน้อยที่ผมถ่ายไปให้นะครับนะไปรับชมรับฟังครับไปครับ
บรรยากาศเช้านี้นะครับนะงานกฐินของพ่อ มาเลยนะ นี่นะครับก็ จะมานะครับนะ ที่วัดโคสิตารามตอนนี้ก็เริ่มแจกแล้วนะครับ
มาครับเดี๋ยวผมจะมาให้ชมบรรยากาศยามเช้านะครับนะหลายๆอย่างแล้วก็ให้พิมพ์ภาพกับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามาเล่นหลวงพ่อกวยแล้วก็มาทำบุญงานกฐินปี65นะครับนะมาเรามารับชมรับฟังกันเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพประกอบแล้วก็ผมจะ ให้บรรยากาศที่เหมือนจริงที่ผมได้ผ่านมาเมื่อวานเลยทั้งรอยยิ้มทั้งปลื้มปิติทุกอย่างของที่ผมทำเมื่อวานนะครับนะก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะทุกท่านเลยที่เข้ามาหลั่งไหลกันที่วัดโฆสิตารามนี่คือภาพบรรยากาศที่ผมจะทำให้นะครับนะก็นี่คือภาพมณฑปที่ทุกคนเข้าไปกราบไหว้สรีระแล้วก็ รูปองค์ลอยหลวงพ่อสรีระท่านจะอยู่ข้างหลังนะครับนะท่านใดที่ไปวัดจะรู้นะครับนะจะเห็นนะครับนะบรรยากาศโดยรวมศิษยานุศิษย์หลั่งไหลกันมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นใต้ตกเหนือนะครับนะบางคนมาจาก หลายๆที่ประจวบก็มีนะครับนะแล้วก็มาจากนครสวรรค์กำแพงเพชรหรือต่างๆนานานะครับนะไม่ว่า ภาคไหนนะครับนะหลั่งไหลกันมาที่วัดบ้านแคหรือวัดโฆสิตาราม นะครับนะส่วนตัวผมเองก็เป็นศิษยานุศิษย์ได้ประมาณ3ปีนะครับนะเล่นตั้งแต่พ.ศ. 62แล้วก็มาถึงวันนี้นี่ครับนี่คือบรรยากาศที่ผมไปแจก เห็นไหมครับนี่คือขนมที่ผมไปแจกประมาณใกล้ๆ1,000 ชิ้นนะครับนะก็โดยรวมเลยนะครับโดยรวมแล้วก็ ช่วยกันทำแล้วก็ช่วยกันพี่ผมไปรับมาแล้วก็มาแจกนะครับนะบรรยากาศก็ปลื้มติดบีดานะครับนะคือศิษยานุศิษย์ตัวหลายท่านที่ผมไม่รู้จักนะครับนะยิ้มให้กันจับมือกันบอกว่าทุกคนช่วยกันทำด้วยวันนี้นะครับนะเพื่อให้ทุกคนงานได้ประสบความสำเร็จกันไปทุกคนนะครับแล้วก็เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมนี่อีกภาพหนึ่งที่ผมถ่ายกับผมก็คือน้องนิทัศน์นะครับนะก็เป็นน้องที่อยู่สิงห์บุรีนะครับนะค่ายบางระจันแยกบางระจันก็เอาขนมมาแจกประมาณ700กว่าชิ้นนะครับก็น้ำอีกต่างหากนะครับน้ำส้มขวดเล็กๆประมาณ100-200 ขวดได้นะครับนะก็มาใส่ของเขาก็คือก็มีพี่ๆเพื่อนๆที่ทำกับเขามาเขาก็เป็นกระบอกเสียงเหมือนผมนะครับนะผมก็เป็นกระบอกเสียงที่ไปทำให้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาร่วมทำบุญกับผมนะครับนะก็ขอบารมีหลวงพ่อให้ทุกคนรวยๆเฮงๆทุกคนเลยบารมีกลับไปทุกคนนะครับนะสิ่งใดที่ผมทำวันนี้ก็ให้ทุกคนรับพรกันไปนะครับนะอ่ะเรามาดูนะครับนี่คือบรรยากาศของที่ผมทำตอนเช้าประมาณสัก7-8 โมงนะครับนะถือว่าทุกคนหลั่งไหลกันมาที่วัดผมไปถึงวัดประมาณ7 โมงลานรถเนี่ยผมบอกเลยว่ายังไม่มีคนเท่าไหร่เลยประมาณยังไม่ถึง 40-50 คันเลยพี่เชื่อไหมใช้เวลาไม่เกินชั่วโมง ลานรถเต็มทุกคนมาเต็มกันหมดเลยนะครับนะโหแดดก็ร้อนทุกคนก็แจกแดดร้อนมากเมื่อวานถือว่าเป็นอากาศที่แจ่มใสมากนะครับนะแดดร้อนยังไงก็ยืนให้กันเหือแตกภาคคนที่อยู่กับผมข้างๆเป็นร้านลูกชิ้นพี่เชื่อไหมเตาว่าร้อนแล้ว <laughs> แดดร้อนมากกว่าเตาเชื่อใช่ไหมว่าเขายังปิ้งย่างแล้วก็เสิร์ฟให้กับคนที่ต่อแถวที่มารับ กินแล้วก็ตรงนั้นนะครับนะโหผมบอกเลยว่างานบุญนี้ถึงบอกเลยว่าใหญ่มากนะครับนะและศิษย์นุยานุศิษย์ที่ไม่รู้จักกันก็ทักทายกันคุยกันหัวเราะกันยิ้มให้กันนะครับผมบอกเลยว่าปลื้มมากๆนะครับนะก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับนะผมจะบอกให้เลยว่า เราทำวันนี้ผมเชื่อว่าศิษย์นุยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยเนี่ย แผ่ไพศาลไปได้เยอะนะครับนะแล้วบุญนี้ผมบอกให้เลยว่า เป็นบุญใหญ่ นะครับนะถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่ทุกคนรอคอยมานานจากตั้งแต่ปี62 62 63นะครับนะถือว่ายังไม่มีโควิดประมาณใกล้ๆมีโควิด64บุญคือทุกคนอยากไปวัดแต่ติดด้วยภารกิจโควิดนะครับนะทุกคนต้องหยุดมาปีนี้ทุกคนทุกอย่างปลดล็อกหมดทุกคนก็หลั่งไหลกันไปที่วัดโฆสิตารามเยอะมากผมบอกเลยว่าผมเชื่อว่าคนเมื่อวานหลายหมื่นคน นะครับนะคนอีกหลายหมื่นคนที่เข้าไปบางคนได้เสร็จเรียบร้อยทำบุญเสร็จแล้วก็กลับ บางคนอยู่ต่อบางคนอยู่จนเสร็จบางคนอยู่จนทำบุญเสร็จนะครับนะถวายทุกอย่างพระกฐินทุกอย่างทุกคนอยู่จนจบนะครับนะดูภาพบรรยากาศการรถติดโอ้โหผมบอกเลยว่ารถติดเป็น ถ้าพูดตรงๆหลายหลายกิโลอ่ะผมเชื่อเลยแล้วก็ทางเข้าจะมีทั้งหมด2ทาง มีทางตะวันออกกับตะวันตกถ้าผมมองนะซ้ายฝาแล้วกันอ่ะพูดกันตรงๆว่าซ้ายฝามาทางชันสูตรก็ทางหนึ่งมาทาง อีกทางหนึ่งผมไม่รู้จักชื่อทางนะอันนั้นจะเป็นเลาะคลอง ผมเชื่อว่ารถติดแน่นอนยาวผมเชื่อเลยว่ายาวแน่นะครับนะก็ทุกคนยิ้มถึงรถจะติดก็ยิ้มไม่มีมาแบบหัวเสียร้อนอะไรเลยนะครับนะยิ้มทุกคนเปิดกระจกมารับขนมเปิดอะไรมายิ้มกันโอ้โหผมบอกเลยขออันนั้นขอนี้ผมแบบแจกกันแบบฟุ้งไปหมดเลยพี่ผมบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากนะครับแล้วก็ทุกคนศิษยานุศิษย์ดี การเข้าแถวผมเชื่อว่าหลายๆวัดผมไม่ขอพูดแล้วกันเพราะว่าดีหรือไม่ดีส่วนตัวผมมองว่าวัดหลวงพ่อกวยเนี่ยผมเชื่อว่าไม่เข้ากูกันไปขอแบบแย่งกันทะเลาะกันมีแต่ต่อแถว ให้เป็นระเบียบแล้วก็แจกนะครับนะทุกคนไม่ต้องประกาศอะไรมากมายเลยทุกคนรู้ระบบตัวเองเลยว่าจะต้องทำตัวยังไงว่าอยู่ตำแหน่งไหนจะต้องทำยังไง ทุกคนรู้เลยว่าเราต้องทำยังไง ทุกคนต่อแถวเข้าแถวเข้าแถวคนแจกก็สบายใจคนรับก็สบายใจคนแจกยิ้มคนรับก็ยิ้ม ด้วยปิติปรีดาทุกอย่างเลยนะครับนะบรรยากาศนี่ก็คือที่ผมเข้าไปถ่ายแล้วก็ขออนุญาตทุกคนนะครับที่หลุดในภาพในคลิปนี้ผมเพื่อเผยแผ่บารมีหลวงพ่อนะครับนะอยากให้ทุกคนได้ประจักษ์ ว่างานบุญกฐินสามัคคีปี65เนี่ยของหลวงพ่อกวยเนี่ยใหญ่ขนาดไหน ทุกคนยิ้มทุกคนมีความสุขทุกคนแบบปลื้มนะครับนะปลื้มมากๆนะครับนะโดยบรรยากาศนะครับนะศิษยานุศิษย์บางคนท่านเดินทางมากันแบบ ดึกๆสว่างก็มีดึกก็มีเที่ยงคืนก็มีมากันแบบหลั่งไหลกันมาที่วัดโคบางคนมานอนค้างเลยพี่เชื่อไหมว่าเดินทางมาอีกวันหนึ่งเดินทางมาตั้งวันเสาร์ เดินทางมาตั้งวันเสาร์นี่ครับนี่คือขนมที่น้องชาย นิทัศน์เอามาแจกประมาณ700กว่าชิ้นแล้วก็น้ำเปล่าน้ำส้มอีกประมาณ200กว่าขวดได้ก็ทางเขาก็เอามาจากเพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆที่ร่วมกันส่วนตัวผมเองผมก็มีพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ใน FC ของผม รองบารมีปู่ทิม FC ช่วยกันทำนะครับแล้วก็มีเงินสดนะครับไปถวายแท่หลวงพ่อแล้วก็บุญกฐินผมเขียนให้ประมาณเกือบ20 บาท 20 ฉบับนะผมเขียนให้ทุกคนเลยใครทำ10 บาท20 บาท100 200 300ผมเขียนให้ทุกคนเพื่อให้ทุกคนได้บุญนะครับให้ทุกคนได้บุญอยากให้ทุกคนมีความสุขอยากให้ทุกคนรอยยิ้มนะครับว่า1ปีสักครั้งหนึ่งในปี65ทุกคนได้ปลดล็อกอยากจะมาวัดโฆสิตารามผมเชื่อว่าหลายๆท่านอยากมาแต่ตอนนั้นติดด้วยภารกิจของโควิดมากันไม่ได้ปีนี้ผมเชื่อว่าทุกคนปลดล็อกหมด แล้วก็เดินทางกันมาที่วัดโฆสิตารามเพื่อมาหลั่งไหลกันนะครับนะผมบอกให้เลยว่าท่านใดที่เข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะช่อง YouTube ผมเดี๋ยวผมจะเอาบรรยากาศดีๆของหลวงพ่อที่ผมไปมีโอกาสอะไรก็ทักเข้ามาหาผมได้เพจผมชื่อเพจรองบารมีปู่ทิม FC หรือช่อง YouTube ผมเนี่ยพิมพ์ใน Google ได้เลยพิมพ์คำว่ารองบารมีปู่ทิมพี่ๆเพื่อนๆจะได้เจอผมจะได้ทักทายคุยกันนะครับนะเราจะได้เป็นพี่เป็นน้องศิษย์มีครูเหมือนกันนะครับนะเขาเรียกว่าครูแรงอย่าเล่นนะครับนะอันนี้ชื่อที่ทุกคนต้องรู้จักเขาเรียกว่าครูแรงนะครับนะ เด็กนะครับนะต่อแถวกัน รับขนมรับกระติมข้าวขนมอะไรต่างๆนานาขนมจีนแกงส้มอะไรต่างๆนาผมเอ่ยไปเนี่ยทุกอย่างมีในนั้นเกือบหมดนะครับนะถือว่า ทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่า มาด้วยใจ อิ่มด้วยบุญ นี่เลยผมพูดคำนี้เลยมาด้วยใจอิ่มด้วยบุญและด้วยแรงศรัทธาบารมีหลวงพ่อกวย นะครับนะทำให้บรรยากาศเมื่อวาน ด้วยบรรยากาศเมื่อวานมีความสุขทุกท่าน ถึงจะร้อนถึงจะเหนื่อยถึงจะหนักถึงจะคนจะเยอะ ทุกคนอิ่มบุญกลับไปและนอนฝันดีทุกคน ผมเองผมกลับมาผมยังยิ้มอยู่เลยว่า ครั้งที่เราได้ไปวันเนี้ย ทุกคนหลั่งไหลกันมาแล้วก็ให้ความสุขจับมือยิ้มให้กัน ทักทายเหยียบกันอะไรเบียดกันบ้างขอโทษกันทุกคนนะครับนะเพื่อให้งานประสบความสำเร็จไปทางด้วยดี ไม่มีทะเลาะแย่งขนมไม่มีทะเลาะแย่งกันต่อแถวทุกคนทำตามระเบียบกันหมด นะครับนะปีหน้าปี66ท่านใดที่ยังไม่เคยไป ผมบอกเลยว่า หลวงพ่อท่านอยู่ที่วัดบ้านแค ทุกคนไปกราบท่านดูแล้วก็ไปขอพรท่านดู จะได้รู้ ว่าสิ่งที่วันเนี้ย ที่ทุกคนทำกันอยู่เนี่ย ขอพรจากหลวงพ่อจะเป็นยังไงบ้างคนจะรู้นะครับว่าการขอพรหลวงพ่อเนี่ย ทุกคนต้องมีสัจจะ แล้วขอพรจากหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อ จะให้ทุกคน สมใจปองทุกคน นะครับนะถึงได้มีวันนี้ ศิษยานุศิษย์ที่ไปเมื่อวานผมเชื่อว่าได้พรจากหลวงพ่อทุกคน แล้วก็มาร่วมทำบุญ กันอย่างหนาแน่น นะครับนะเพื่อให้บรรยากาศเป็นดี นะครับนะนี่เลย นี่คือภาพที่ผมจะให้พี่เพื่อนได้ดู นะครับนะรวมยอดงานกฐินปี65วัดโฆสิตารามหลวงพ่อกวยชุตินทโล ยอดสิทธินะครับนะ 35,114,325 บาท นะครับนะ ถือว่าเป็นยอดที่เข้าในวัดโฆสิตาราม อโมทนาบุญทุกๆท่านนะครับนะศิษยานุศิษย์ หลวงพ่อกวยให้ทุกคนมีโชคมีชัย นะครับนะให้รวยๆเฮงๆทุกคน นะครับนะคนที่ทุกข์ก็ขอให้สุข คนที่ยังเป็นทุกข์อยู่มากๆก็ขอให้สุขและหายไป คนที่รวยก็ขอให้รวยๆขึ้นไปนะครับนะ พรนี้ที่ผมจะท่องให้ก็คือให้ทุกคนรวยเฮงๆณสิวังพมมามะอะอุขออาราธนาบารมีหลวงพ่อให้ทุกคนศิษยานุศิษย์ จงมีชัยทุกคนนะครับนะท่านใดอยากจะกดติดตาม ช่องแฟนเพจผมพิมพ์คำว่าลองบารมีหลวงปู่ทิม ช่อง YouTube ผมลองบารมีหลวงปู่ทิม ท่านใดอยากดูคลิป เมื่อวานที่ผมไลฟ์สดไว้ลองพิมพ์ตามเลยลองบารมีหลวงปู่ทิม FC พี่เพื่อนไปดู ว่าบรรยากาศสดๆเป็นยังไง หลั่งไหลกันเป็นยังไงนะครับนะวันนี้ผมลองบารมีหลวงปู่ทิม